ครับ กลับมาที่ข้อนี้กันนะครับอ่ะฟ้าหม่นมากเลยอะนะครับท่าทางจะ อืม อ่ะ โอเคนะครับ เราจะเริ่มข้อนี้ด้วยนะครับ เราจะเริ่มข้อนี้ด้วย การเอา user test ออกนะครับ ข้อนี้นะครับ เราจะไม่นะครับ เราจะไม่ใช้บรรทัดนี้ละนะครับ เราจะคอมเมนต์บรรทัดนี้ไปนะครับ เพราะว่าเราจะไม่กำหนด user ตรงนี้ละ โอเคนะนะครับ เราจะไม่กำหนด user ตรงนี้ อ่ะโอเค ดังนั้นนะครับ เรามาเริ่มกันนะครับ เราจะมาเริ่มกันละนะครับ ซึ่งณตอนนี้นะครับ จะมีการเรียกใช้ user test ที่นี่ธรรมดา เอาข้อความผ่านกล่อง ข้อความผ่านกล่อง ซึ่งตรงนี้เราก็ยังเรียกใช้ข้อความผ่านกล่องเหมือนเดิมถูกไหมครับ เพราะว่ามันการดึงจากอะไร มีโค้ดป่ะ มีนะ อ่า เหมือนเดิม อ่ะ โอเค ดังนั้นสร้างอะไรก่อนดี สร้าง sys user ขึ้นมาก่อนนะครับ อ่ะ ให้นักศึกษาสร้าง sys user ขึ้นมานะครับ ที่ entity ที่เป็นการแยก user ออกมานะครับ อ่ะ Java class ปุ๊บ อ่ะ ก็สร้าง sys user ขึ้นมานะครับ อ่ะ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นแก่นที่จะต้องทำ assignment นะครับ อยากทำ assignment ส่งก่อนปีใหม่ไหม ก็ดีนะจะได้หลังปีใหม่จะได้เที่ยวอย่างมีความสุข ทุกอย่างถูกกำหนดไว้แล้วครับ อ่ะ โอเคนะครับ อ่ะ ดังนั้นนะครับเราจะมีสมาชิกอยู่ดังนี้ครับ อ่ะ อันดับแรกนะครับ static เลยครับ static นะครับ ไประลึกชาติด้วยนะ static คืออะไรนะครับ อ่า static user ชื่อว่า current user นะครับอืม current user ผมจะทำให้นักศึกษาลืมสิ่งที่พยายามจำมานะครับอาจารย์นะ <laughs> นะครับ อ่ะ โอเคนะครับ ตรงนี้ก็คือ static current user เป็น user พระเอกของรานนะครับ อ้าว ถัดมา นะครับ ถัดมาก็คืออยากจะได้ user สักกี่ตัวดี อ่าสี่ตัวนะครับ อ่า คุณก็สร้าง user ขึ้นมา นะครับ อ่า all user ประกาศ array เป็นป่ะ ลืมยัง ตรงนี้ใส่เลยป่ะ ไม่ใส่นะครับ อ่า ตรงนี้ก็ new user เอากี่คนก็ใส่ที่นี่ นะครับ อ่า สมมติว่า สี่ คน นะครับ ก็ใส่ที่นี่ขึ้นมา อ่ะ เหมือนฝนตกเลย อ่ะ ต่อมานะครับ เราก็ที่ constructor นะครับ ที่ constructor ไงขี้เกียจเขียน constructor นะครับ ก็ alternate insert constructor เปล่าๆขึ้นมานะครับ อ่ะ แล้วเราก็ใส่ user คนที่ หนึ่ง คนที่ สอง คนที่ สาม คนที่ สี่ คลิกไงวะ เออ นั่นแหละ alternate insert นะครับ อ่า user คนที่ หนึ่ง ก็ใส่ไป คนแรกคนที่ หนึ่ง คือ ศูนย์ ถูกไหมอ่า แล้วก็ใส่ user ไปว่าคนแรกเราอยากจะเอา user อะไร เอออย่าลอกหมดสิเว้ย นะครับ ประกาศ user กันเป็นอยู่แล้วเนาะ อ่า คนแรกใครดี อ่า ไม่ต้องตั้งตามผมก็ได้อ่ะ อ่า ใครได้เสร็จแล้วก็สร้าง user อยากจะเอา สิบ คนก็ได้นะครับ ไม่ว่ากัน อ่า เอาสัก สี่ คนแล้วกัน นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย จริงๆแล้วคุณต้องไปอ่านจาก database เนาะ หรือว่าอ่านจากไฟล์ก็ได้ เอ่อ คุณวัน คุณทู อ่า ว่าไป คุณทรีแล้วกัน เขียนง่ายๆ อ่ะ โอเคนะครับ ดังนั้นก็จะมี one two three ขึ้นมา โอเค นะครับ อ่ะ ต่อมาก็คือ method ที่เหมือนจะสำคัญนะครับ เหมือนจะสำคัญก็คือนะครับ getter setter นะครับ getter setter ของ current user นะครับ อ่า ซึ่งบางตำรานะครับ บางตำราเขาก็ไม่ต้องสนใจนะครับ getter setter ของ current user เพราะว่าอะไรเอ่ย เพราะว่ามันสามารถเข้าถึงได้ผ่าน sys user อยู่แล้ว บางตำราก็ไม่สนใจเลยนะ อ่ะ อันนี้จัดการของ current user นะครับ นักศึกษาอย่าลืมนะครับว่า เฮ้ย แล้วอาจารย์กำหนดแค่ current user อะแล้ว user ธรรมดาจะไม่กำหนดเหรอ ไม่ต้องกังวล เพราะ all user คุณสามารถเข้าถึงได้ผ่านล็อกผ่าน user ธรรมดาอยู่แล้ว user all user ศูนย์ get name ก็ได้นะครับ get username get password get time คุณสามารถเซตได้อยู่แล้ว เพราะ all user เนี่ยนะครับ มันก็คือ user คนหนึ่งเหมือนกัน แต่ว่าไม่ใช่เชิงสืบทอดนะ มันเป็นลักษณะของเชิงประกอบ โอเคนะครับ อ่าเดี๋ยวผมรอตรงนี้นะ ถึงตรงนี้คุณมี user ในระบบอยู่แล้ว สี่ คน ดังนั้นคุณเปลี่ยน target การค้น คุณเปลี่ยน target การค้นจาก login form ไปค้น user ตรงๆกลายเป็น login form มาค้นที่ที่นี่ อ่ะ ต่อมาครับ สุดท้ายการเขียน method sys login ก็คือเป็นการ login แบบ user หลาย ๆ คนนะครับ สุดท้ายนะครับของข้อนี้ก็คือการสร้างนะครับ method อ่า public นะครับ อ่า public return ค่ากลับไหม login login ควรจะ return ค่ากลับอยู่แล้วเป็น boolean จริงเท็จเหมือนเดิมนะครับ จะเขียนคล้ายๆเดิมนะครับ ชื่อว่า sys login อย่างนี้ อ่ะ รับข้อมูลเข้าไหม คิดว่า sys login รับข้อมูลเข้าไหม ก็คล้ายๆเดิมนะครับ ความตั้งใจของผมก็คือ sys login ก็รับ parameter username password มา แล้วแทนที่จะค้นข้อมูลก้อนเดียวก็ไปค้นข้อมูลทั้งทั้งหมด ดังนั้นพารามิเตอร์เท่ากันเลยนะครับ พารามิเตอร์เท่ากันเลยนะครับ ระหว่าง sys login กับ user นะครับ การเขียนจะคล้ายๆกันนะครับ ดังนั้นผมต้องการพารามิเตอร์ สอง ตัวเหมือนเดิมนะครับ อ่ะ ปั๊บ มี result เหมือนเดิมนะครับ boolean อ่า result ปั๊บ เริ่มต้น login ควรจะเป็น default เป็นอะไรครับ จริงเท็จ เงียบนะครับ อาจารย์อย่าทำให้หนูรวนหนูกำลังจะลืมหมดแล้วนะครับ อันนี้คือจุดประสงค์รองนะครับ ท่องอะไรมาลืมให้หมดนะครับ อ่ะ แล้วก็ return result นั่นเอง เหมือนเดิมครับ result อ่า ในระหว่างนี้คุณจะใช้ Service การบริการของ User อย่างไรดีครับ Sys Login รับพารามิเตอร์จากกล่องจาก Login Form มา รับเข้ามาแล้วหน้าที่ของคือกวาดไปที่ไหนครับ กวาดไปที่ไหน กวาดค้นไปที่ไหน ที่ all user ถูกไหม ถามว่าเราจะวนลูปกี่ครั้ง เราจะวนลูปกี่ครั้ง ถ้าตอบเป็นภาษาโปรแกรมเมอร์ก็ต้องเท่ากับจำนวน all user ถูกไหมอ่า ดังนั้นนะครับ เขียนเลย for i วนลูปกี่ครั้ง ช่วยเขียนให้แน่ใจก็คือ all user length ถูกไหมครับ อ่า ดังนั้นคุณมีสมาชิกอยู่ร้อยคนมันก็ร้อยครั้ง โอเค นะครับ อ่า ดังนั้นลบตรงนี้ทิ้งรอครับ ข้างในเรียกสวิตอะไร คำตอบก็คือ ก็ต้องไปไล่กวาดสมาชิกแต่ละตัวว่า login ถูกหรือผิด ถูกไหม login ถูกหรือผิดนั่นเองนะครับ อ่า ดังนั้นนะครับ หลักการของมันตามแนวคิดก็คือ อ่า กวาด นะครับ กวาดตรวจสอบ user ทีละคน ทีละคน นะครับ กวาด user ทีละคนว่านะครับ U กับ P ถูกต้องไหมอ่ะถ้าถูกล่ะ คุณต้องการให้เกิดอะไรขึ้น ถ้าสมมติมันถูก อ่ะคิดตามนิดนึงก่อนลอก ถ้าถูก สมมติว่าคุณกำลังตรวจสอบ user คนที่ศูนย์ สมมติว่า user คนที่ศูนย์ถูก ดังนั้นคุณทำอะไรต่อครับ เลิกลูปเลยไหม เลิก แต่ที่สำคัญ แต่ที่สำคัญ เมื่อคุณล็อกอินถูก แล้วคุณจะต้องเก็บข้อมูลไปเข้าไปที่ไหน สำคัญมาก เวลาล็อกอินถูกเช็คแล้ว โอเคเลยคนนี้ คุณต้องไปเก็บไว้ที่นี่ครับ ถูกไหม คุณต้องไปเก็บไว้ใน current user ทันที ในเมื่อเขาล็อกอินถูกแล้ว คนนี้แหละคือคนเข้าระบบ ถูกไหมครับ คนคนนี้จะสามารถร่อนไปได้ทุกที่ โอเค นะครับ ดังนั้นเมื่อล็อกอินถูกจะต้องทำการเก็บ user เข้า current user ทันทีนะครับทำยังไง แต่ถ้าไม่ใช่ล่ะ ไม่ใช่หาต่อ หาไปเรื่อยๆ จนกว่าจะตายกันไปข้างหนึ่งนะครับ อ่ะ โอเค ดังนั้นเราก็เริ่มนะครับ เราก็ดักธรรมดานะครับ if ถูกไหมครับ เรารู้อยู่แล้ว all user นะครับ คนที่เท่าไหร่ คนที่ i นะครับ เรียกใช้ไม่ต่อเลยครับ ตรวจเช็คว่า user ผ่านหรือไม่ผ่าน dot ให้ชื่นใจซิ dot อะไรเอ่ย login ถูกไหม คุณก็ส่ง login ไปตรวจสอบเลยนะครับ อันนี้คือเคสที่ถูกต้อง ถ้าถูกนะครับ ถ้าไม่ใช่ ถ้าไม่ใช่ทำไงต่อน้องก็ไม่ต้องทำนะครับ เนี่ยกรณีถูกนะครับ ถ้ามันไม่ถูกเลยก็ return false ไป แต่ต้องหาให้ครบนะ นะครับ ประมาณนี้ อ่า ซึ่งถ้าถูกแล้วบรรทัดสุดท้ายควรจะทำอะไรครับ break เพื่อออกจากโปรแกรมมุยนะครับ break ออกจาก loop ก่อนนะครับ ไม่ให้วิ่งฟรีนะครับ ไม่ให้วิ่งฟรีนะครับ อ่า ถ้าถูก อาจารย์บอกแล้วว่าให้คุณทำการ stamp เข้าไปว่า current user คือใคร ถูกไหมครับ คุณก็จัดไปเลยนะครับ ถ้าถูกนะครับ ถ้าถูกคุณก็เอา current user ทำไงครับ new เก็บไปเลย เท่ากับ new user ใส่อะไรเข้าไปครับ u กับ p ใช่ไหมครับ อืม นะครับ สามารถ set time lock ก็ได้นะครับ ถ้าคุณต้องการจะเก็บนะครับ อ่ะ อันนี้ผมว่าเก็บ เก็บ user ไปเฉยๆนะครับ อ่ะ อารมณ์นี้ นะครับ คุณอาจจะไปเขียนเพิ่มเติมก็ได้นะครับว่านะตอนนี้คุณเข้ากี่ครั้งแล้วมันถึงล็อกอินผ่านหรือเปล่า นะครับ อันนี้คือหัวใจหลักนะครับ เข้า current user จบข่าว นะครับอ่ะดังนั้นนะครับ ก้อนตรงกลางคุณเสร็จแล้ว นะครับ เสมือนเสร็จแล้ว